안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึง สอง ตัวแม่นะครับจาก generation ที่ สี่ ของฝั่ง Girl Group นั่นเองกับยอดกดไลค์นะครับบน Instagram ตอนนี้ได้มีการจัดอันดับออกมานะครับสำหรับยอดกดไลค์ที่สูงที่สุดบน Instagram ของ Girl Group Gen สี่ สิบ อันดับนะครับบอกเลยว่า สอง คน สอง ตัวแม่เขาแบบครองแล้วก็ฟาดฟันเชือดเฉือนกันนะครับ นั่นก็คือ Wonyoung จากวง ive และ Karina จาก aespa สิบ อันดับยอดกดไลค์ที่สูงที่สุดของ Girl Group Gen สี่ มีเพียงแค่ Karina กับ Wonyoung เท่านั้นนะครับ ที่อยู่ใน สิบ อันดับนี้ สอง คนสลับกันนับเป็นโพสต์เป็นโพสต์ไปนั่นเอง อันดับแรกอันดับที่ สิบเนี่ยเป็นของ Wonyoung นะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมา เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ เป็นของคาริน่าหมดเลยด้วยยอดประมาณ สี่ ล้านนะครับ แล้วก็เรียงขึ้นไป สี่ ล้าน สี่จุดหนึ่ง ล้าน สี่จุดสอง ล้าน สี่จุดสี่ ล้าน และอันดับที่สามเนี่ยเป็นของ Wonyoung นะครับกับยอดกดไลค์ ห้าจุดหนึ่ง ล้าน อันดับที่ สอง คือคาริน่าจากยอดกดไลค์ ห้าจุดสอง ล้าน และอันดับที่ หนึ่ง สูงที่สุดของ Girl Group Gen สี่ ในตอนนี้นะครับก็คือคาริน่ากับยอดกดไลค์ทั้งหมดต่อหนึ่งโพสต์คือ ห้าจุดห้า ล้านเอง เรื่องยอดกดไลค์แล้วก็เรื่องยอดฟอลเนี่ยตอนนี้ก็คือ Wonyoung กับคาริน่าเนี่ยตัวเต็งมากเลยนะครับ โดยเฉพาะคาริน่าที่เหมาอันดับมาจากทั้งหมด สิบ อันดับเนี่ยคาริน่าก็คือได้ไปแล้ว แปด อันดับด้วยกัน แปด โพสต์ที่มียอดกดไลค์สูงมากๆจนติด top สิบ เลยนะครับของเกิร์ลกรุ๊ปในรุ่นที่ สี่ ใครที่ชื่นชอบทั้งคาริน่าแล้วก็ Wonyoung นะครับก็อย่าลืมตามกดไลค์โพสต์ใหม่ของสาวๆไปเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้นะครับเราต้องไปละกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ 안녕.